The Final Stick น่าจะเป็น น่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งตัวเลือกหนึ่งนะครับ ที่น้องๆจะสามารถนำมาใช้ ในการเข้าออเดอร์ให้ถูกแท่งได้ เพราะว่าเราจะมีแท่งที่จะเข้าเนี่ยชัดเจนนะครับว่า เราจะเข้าเข้าแท่งไหน แล้วก็มีเงื่อนไขยังไง นะครับ ซึ่งตรงนี้ค่อนข้างที่จะ อธิบายด้วยหลักของเหตุและผลได้ได้อย่างชัดเจนนะครับ เดี๋ยวพี่อัยจะหาจังหวะเข้าใน ออเดอร์ของ The Final Stick สักหนึ่งออเดอร์นะครับ สักหนึ่งออเดอร์นะครับ เดี๋ยวใช้ speed เอานะฮะ อาจจะใช้เวลาสัก สองถึงสาม นาทีนะครับ มาครับหลังแท่งนี้นะครับ หลังแท่งนี้ถ้าแท่งนี้ปิดอ่า แน่ถ้าปิดสูงกว่านี้ต้องไปรอในแนวถัดไปนะครับ ซึ่งเป็นแนวแนวตรงนี้นะครับพี่อัยจะเข้าที่แนวเส้นสีฟ้าตรงนี้ เป็นบริเวณแนวเส้น Grid นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันปิดต่ำกว่าก็อาจจะขึ้น มาแค่ตรงนี้ก็จะกดเลยนะครับ แท่งถัดไปนะครับ ไม่ใช่แท่งนี้นะฮะ เราจะเข้าใน ใน แท่งเทียนสุดท้ายนะครับ แท่งเทียนสุดท้าย The Final Stick นะครับ บริเวณแนวตรงนี้นะครับ จะดีดขึ้นไปหาหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับ หรือจะเปิดแล้วลงเลยนะครับ รอครับรอ มาครับพี่อัยกดเลยพี่อัยว่าไม่ผ่านแนวนี้นะครับ แท่งนี้เป็น The Final Stick นะครับ เป็น The Final Stick ตรงนี้เป็นบริเวณแนวต้านนะครับ หลายคนมีปัญหาในการ เข้าผิดแท่งนะครับ อย่างที่พี่อัยบอกนะครับ แต่ว่าอันเนี้ย เราจะมีแท่งที่จะเข้าเนี่ยชัดเจนนะครับพี่อัยจะบอกใน เทรดสดนะครับว่า เราจะเข้าในในแท่งไหนนะครับ แล้วมีเงื่อนไขยังไง นะครับ ซึ่งตรงนี้ค่อนข้างที่จะ ที่จะแก้ปัญหาในเรื่องของการเข้าเดอร์ผิดแท่งเนี่ย นะครับ ได้ดีพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ ใครที่สนใจจะเรียนรู้นะครับ พี่อัยเทรดสดในวันที่ สามสิบ เมษายนนะครับ เป็นซีซั่นถัดไปนะครับ เป็นซีซั่นที่ สิบสาม ในรอบ สอง ปีกว่าแล้วนะครับ ที่พี่อัยเปิดเทรดสดมานะครับ ก็ ลากันเท่านี้นะครับน้องครับ สวัสดีครับผม